ต่อเลยครับ FC นะครับ ตอนนี้นะครับ มือล่ากำลังเล็งหาเป้าหมายอยู่ จริงๆ เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่แต่เขาต้องเดินเลาะ
เนาะเบิ่งเนาะ
โอ้เมื่อกี้ขึ้นนะนุตรงเนี้ยสองตัวปลาช่อนน่ะ
เนี่ย
ปลาช่อน
ขึ้นวะ
ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยเขาเล็งอยู่นู่นไงนั่นแล้ว โอ้ย
นู่นนู่นนู่น
นู่นน่ะ
ได้หลายอยู่บ่
แปลว่าเขาเจ้าขึงดังนี่เนี่ยห้อยขึงดังอยู่เนาะห้อยขึงดังกักป่า นะครับ ขึ้นไหม
ขึ้น
ปลาบ้อนนะ
ตะกี้ขึ้นพวกใหม่แล้วขึ้นพวกใหม่มันฟูขึ้น
บ่โอ้แห้งสูงแห้งเห็นติ
แมน สูงเห็น
นะครับ ว่าจะพา FC ดูนะครับ เดี๋ยวกลางเดือนนี้เราได้สนุก FC เดี๋ยวกลางเดือนนี้เราจะมานะครับ พี่เหน่งบอกแล้วว่าจะสูบน้ำเอ้ยสูบสระนะฮะสูบสระสูบสระครับเอาปลาขึ้น นี่ดิเห็นบอกว่ากลางเดือนนี้มากางเต็นท์นอนนะครับ เรามานอนค้างคืนหนึ่งนะฮะแล้วเช้ามาแล้วก็สูบน้ำเลยฮะ มันนี่บ่ได้เอาเต็นท์มาไอ้แต่ตอนแรกคิดว่าเอารถมากลับบ่ได้เนาะก็บ่ได้เอาเข้ามาแล้ว นี่ครับโอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวลาลุงพล
ครับ ครับ
ได้ยังมากินเนาะ
จะเอาน้ำออกวันที่ 13มันจะมาไหมปลาเยอะมากนะ
ทันไหมล่ะ
13
สาม
โอ้ทีวีเครื่องนี้
ก็ต้องกลับ14ไปรับ
ทีวีเครื่องนี้สมัยยังเด็กๆอยู่นะครับ เป็นทีวีขาวดำนี่ฮะทีวีขาวดำโอ้มีอาหารนะครับ มีอาหารแล้วนะครับ คนหนึงก็ไปเก็บหอยอยู่ยังไม่ขึ้นมานะฮะนะนี่ครับจะสูบน้ำสระนี้นะครับ สูบน้ำสระนี้ปลานะนี่เห็นไหมครับโคนเสายังมีปลาเลยเห็นไหมครับนั่นน่ะเห็นหรือยังครับปลาเนี่ยอยู่โคนเสานี่ปลาช่อนนะครับ นี่ปลาช่อนเห็นไหมครับปลาช่อนนะเนี่ย
เอาเลยป่ะ
นี่ครับนะโอ้ลุงยังเอาแหมาเนาะดึกแหเลยยังมือแรงเนี่ย
ไม่มากินอยู่นะ
นู่นนะครับปลาบ้อนนะ FC ปลาขึ้นนะครับมันขึ้น
โอ้มาจากเมืองไกลอยู่
นะ
เอามาจาก
เยอะแยะ
ไกลนะ
อือฮึ
เอาบ้านที่อยู่ยังไง
โอ้ยทุ่งนานะ FC นู่นน่ะ กว้างมากนะครับ ครับ อ่ะ เรากินข้าวนะ FC นะครับ ร่วมกินข้าวกับคุณป้าก่อนนะครับ โอ้ อันนี้บ่กิน
โอ้ย ค่าจอดเซเว่นมาหันนี่
บ่ โอ้ แวะเซเว่นก่อน
จอดเซเว่นมาหันนี่ เบิ่งแน่ยายดุง
อ่ะ เรากินกันพลางๆ ไปก่อนนะครับ
น้อง
มาแม่ผู้ชาย เอาขยับไป เอาอันนี้ไปนี่
ใช่แล้ว ผู้หาหอย ไปหาหอยมาแล้วบ่
เขานาพี่น้องเอ้ย ยับเข้าไป ยับเข้าไป
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอายับอันนี้ยับไปที่
เอารถดีกว่าไหมคะพี่เมย์
มีกระไรอยู่
กินเมิดซะก่อนเลย
เอาไปตูดมากเลย ใส่ใส่เข้าไป ล้างมือก่อนนะ ขออนุญาต
40 ไร่
ก่อนสวน เข้าสวน สวนยาง
แต่ยาง
เขามากเลยเนาะ
แล้วให้เดินเข้ามา
ถ้าไปก็เฮ้ยยัง คันถ้าไม่เขากินเขาก็มาหาพี่เน่งอยู่ละ เออ พอเขาแล้วกิน
มันยามนั้นเราก็สิใส่มาดำซอยได้หั่น
มาเกี่ยวเอง ลุงเองมาเกี่ยวเองมาเกี่ยวอยู่บ่ บอก
ไม่ไหวมั้ง
เนาะ ความนั่งอื่นก็ได้ดอก บังกล้องกันนะ
คนละเท่าไหร่พี่เน่ง
อะไร มันกล้องท่านเอาหู
ก็บ่ได้
คือมืดนะนุ
เอาสื่อตอนไหนนี่
อันนี้เด้อนี่ ส้มตำ
ส้มตำก็แซ่บมากนะ
มาจอดที่ตอนไหนนี่
ตำซาลูกเมืองกำนาด
ส้มตำเมืองนา
พี่แอนเขาบอกว่าไม่กินนะ เขาไม่ให้ถ่ายคลิปเลย ก็เหมือนพี่เมย์บอกไง ใครไม่ลงจากปลา
จับ
อะไรวะ
ไปไหนวะ
ใครไม่ลงจากปลาก็ไม่ได้มาถ่าย
ลงไปไม่รอค่อย
ถ้าหากว่าดูปลาดูสัตว์ตรงนี้น่ะ ยูทูบเบอร์ต้องมานะ เพราะว่าคันขี้ตม โดยเฉพาะลุงต้องมาลุงนะ
วันที่ 12
คันขี้ตม
ใส่บ็อกเซอร์บอกนี่
เออ ขอมาเสิร์ฟน้ำแล้วกัน
ไม่ได้พี่แอน
เสิร์ฟน้ำ เพราะว่าเขาไปจับปลาเราก็เสิร์ฟน้ำ
จับปลาได้ไงพี่แอน แต่ว่ากินไม่ได้ พี่แอนจับได้
ขี้เยอะเลยเนาะ โอ้ ตำแจ่วมา
ฮะ รู้แล้ว ให้พี่แอนไปเกี่ยวข้าวไง
เออ ได้
แอนอย่ามา ว้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขาจังหวะขาตัว
ต้องไปเรือเลย เวลา
จะนี่ไป กี่ชั่วโมงเรากลับบ้าน
ลูกค้ากรอบกันไม่ลุง
ไม่ไปมุก 1 ชั่วโมง
พยายามไม่ได้ผ่านโคกรอบอยู่
ชั่วโมงนึงเป็น3 ชั่วโมงกว่า
ยันได้ผ่านโคกรอบ
สาวกรอบไม่ได้
มุกไปสกลนะ
เพื่อละหอนเนาะทุ่ม
ได้คู่กันนอนค่ะกรอบ
3-4 ชั่วโมง
สามที่ทุ่มหาทุ่มละอ่อน
คำใสกะนอนหันที
เนี่ยลูกสาวกรอบ
คำมุกกะนอนมุก
ไข่ก็นิ่มๆตำหุ่งก็แซ่บ ต้มไข่ก็ยังแซ่บ
มันจะเกินนะ
หมดเลย
อะไรก็ห้อยน่ะ
จอย
ไปไหนอะไม่รอค่อยเลย
ตอนนี้อยู่ไหน
เอาพี่มนต์ได้ไข่เยอะไหม
โอ้ยได้ถุงหนึ่งใหญ่ ๆ เลย
มันไหลลง
แล้วคุณเก่งจังวะ
ไปหาหอย
พี่มนต์ได้พี่มนต์ไปเนี่ย
แน่แน่แน่
ลงมาเดิน
มันหลุดลงไหม
ไปเนี่ยมือ
เป็นเพื่อนในญาติญาติกิน
ว่าเดี๋ยวผมมันก็หลุดลงก่อนนะแม่มันแซ่บ
แซ่บอยู่ว่าหมูยอนะเอากิน
ไปมารอไป
ฮะ
มีเบาะแน่
ลุงไปไม่รอไป
นี้นะคะพรุ่งนี้
ว่ามันจะที่น้ำออกหน้าข่อยนะมันมาอยู่เรือนข่อยกระเบื้องในแม็กเนาะ อยู่เรือนไว้แท้ป่ะ มันก็จืดไปเอาไปว่าเจ้าก็ไปที่สิถือที่ชีวิตว่ะ พี่มนต์อะไรมาเรียนตมบ่พี่มนต์ แล้วมาเรียนตมบ่ คือเราเป็นนั่น
มาคักแล้ว
ที่เกลือขี้ต้มโอกโลกอยู่เนาะ
ถ้าสิคักนึงเขาก็มาคักคัก
ฮะ
ถ้ามาคักคัก
โอ้ข่อยก็มักนะ
นี่น้ำล่างตัว
ข่อยมันสไตล์นี้อยู่แล้วข่อย
เนี่ยเย็นเลย
สระอยู่หน้าน่ะก็ว่าสิส่วนทุบิสูง
ครบแล้วมน
แหลม
เมื่อครบแล้ว
หัวป่ะนี่
ตั้ง
หนักลึกเนาะ แต่ต้อง2 เมตร
2 เมตรได้อยู่ไง
อะไร
น่ะ
ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็น้องมนต์ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีค่ะ